แค่นี้ แค่พีระมิด
สวัสดีจ้า ยำโกโก้นะ ลุงกินโกโก้เหรอ
ลองชม ซื้อสามแก้วแก้วเท่าไหร่ดี แก้ว5 บาทนะ
เอาอะไรดีคะเลือกก่อนจ้า น้ำอัดลมมี5 บาท10 บาท15 20 25 ได้เลยค่ะ พี่อ้ำทำให้น้องหน่อยน้องพัดลมพันกัน ฝนใช่ไหม โหเต็มเลยของพี่เสื้อดำ
ห้าใช่ไหม ที่ห้าใช่ไหมลูก เอาแก้ว10 บาท
ครับอะไรดีครับ
ของผม เอาน้ำ
แป๊บ10 บาท
เอาน้ำอะไรน้ำโค้ก
โค้กอะไร10 15โค้ก15แป๊บ10 บาท ได้ค่ะเพิ่มไข่มุกวิปครีมไหมคะพี่ ไม่เอาอะไรเลยนะคะได้ค่ะ ได้ค่ะ แป๊บ10โค้กยีราฟ อะไร จ้า มีจ้า โค้กแช่เย็นหนึ่ง โค้ก10 บาทใส่วิปครีมรู้เรื่องพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้ผมให้5 บาท